สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะ เราอยู่กันกับคลิป random นะคะ ดวงความรักของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เรามาดูกันว่าใครในที่นี้นะคะ คนเก่าของชาวธาตุดินเนี่ยที่เขาอยากหวนคืนความสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะเข้ามาง้อขอคุณคืนดีนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเริ่มต้นกันที่นะคะ พลังงานของชาวธาตุดินกันก่อน ชาวราศีมังกรนะคะ ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The High Priestess นะคะ มีพลังงาน Nine of Cups นะคะ พลังงานสี่เหรียญอ๋อมีพลังงาน Nine of Pentacles นะคะ ในสิ่งที่ขึ้นมานะ ภาพรวมบรรยากาศในความสัมพันธ์นะคะ มนมองว่ามันเป็นการคิดเยอะ เอ่อ มันเป็นการคิดมากนะคะ มีความวิตกกังวลนะคะ ในความรู้สึก แล้วก็มองว่ามันเป็นโอกาสทางความรัก โอกาสในแนวทางที่พลังงานตัวตนคุณน่ะเหมือนกับน่าจะเร็วๆนี้ เอ่อ ชาวธาตุดิน มนว่าคุณจะได้มีช่วงเวลาที่ออกเดทหรือว่าได้ทำความรู้จักกับใครมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้ออกเดท ได้มีการ support ในแง่มุมของความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ เป็นพลังงานแล้วก็แนวทางของการ support กันในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ทีนี้เนี่ยทิศทางพลังงานที่ขึ้นมามนมองว่ามันเป็นในเรื่องของการที่คุณพยายามคิดนะคะ พิจารณาทำในสิ่งต่างๆให้มันรอบคอบที่สุดอะ คุณกลัวความแบบผิดพลาด กลัวแบบคิดไม่รอบคอบ ไม่ถี่ถ้วน แล้วมันจะแบบเกิดปัญหาตามมาทีหลังนะคะ พยายามที่จะ control อันนี้เป็น keyword ของการแบบ control ในสิ่งต่างๆให้มันเป็นไปใน ในทิศทางที่ต้องการนะคะ เออ มันก็อาจจะต้องใช้ความแบบตั้งใจนิดนึงเนาะในการที่จะ control สิ่งต่างๆได้บางอย่างมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ control ได้บางอย่างมันรู้สึกว่ามัน มัน uncontrol เหมือนกัน เพราะว่าไพ่ขึ้นมามันเหมือนกับมีจุดที่ยังไม่ได้เสถียรใน ในความรู้สึกมากเท่าที่ควรนะคะ ประมาณนี้เนาะเอ่อ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยมนมองว่าคุณน่าจะได้เรียนรู้หรือว่าได้มีโอกาสทำความรู้จักกับใครในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ อาจจะเป็นแนวทางที่ตัวคุณเองก็ ให้ feeling ของการที่แบบว่ามันมี moment น่ะ เออ มี moment ที่ดีต่อใจ หรือว่า moment ที่คุณได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ ระหว่างใครบางคนเนาะ ออกเดททำความรู้จัก มี moment ที่มันเป็น sweet time นะคะ เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็บางคนน่ะ มนว่าชาวธาตุดินหลายคนเป็นสายเปย์ด้วยนะ เออ เป็นสาย support เป็นคนที่รู้จักการให้ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรอีก พลังงานขึ้น หก เหรียญนะคะ ราชาถือดาบ สองถ้วยนะคะ มีพลังงาน หก ดาบขึ้นมาเนาะ โอกาสในแง่มุมของความรู้สึกนะคะ มนก็มองว่ามันเป็นโอกาสทางความรัก step ของการไปต่อ แนวทางของการได้ sharing มุมมอง ทิศทางในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ อ่า มีเป้าหมาย มีวัตถุประสงค์ที่มันชัดขึ้นกับตัวคุณนะ แล้วก็น่าจะได้มีพลังงานของใครบางคนที่คุณสามารถแชร์เรื่องราวต่างๆให้กันและกันได้นะคะ มนรู้สึกว่าใน ในตอนนี้เป็นช่วงที่ชาวธาตุดินมองเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปในทิศทางที่เออมันมีจังหวะของการ อยากให้มันมีความแฟร์ อืม ความแฟร์ ความยุติธรรม แบบว่าการให้การรับมัน มันไปใน เวย์ ที่แบบโอเคระหว่างกันและกันนะคะ อืม มนว่าคุณมีตัวเลือก มีโอกาสที่ถูกใจนะคะ ขึ้นมาในช่วงเวลานี้ พลังงานของคนที่เรามีความรู้สึกว่า อืม สามารถไปกันต่อ สามารถที่จะแบบมีจุดที่คลิกกันเป็น partner หรือว่าเป็นคนที่จะสามารถ commitment กับเราได้ประมาณเนี้ย คือมีความรู้สึกว่ามีโอกาสที่เหมือนจะใช่ อ่า เหมือนจะใช่ เพราะว่ายังต้องใช้เวลาในการที่จะประเมินดูไปก่อนนะคะ แต่มนรู้สึกว่าคุณจะได้เจอคนที่คลิก เจอคนที่เราสามารถพูดคุยได้ถูกคอ คุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่มันเหมือนๆกัน อืม มีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกัน หรือมีพลังงาน partner ที่มัน มันต่อกันติด มันคือโอกาส มันคือทางเลือกแบบเนี้ยได้นะคะ ก็มีพลังงานของการที่จะ move on ไปข้างหน้า เป็นพลังงานของการที่จะ move ไปข้างหน้าแบบ หรือว่ามีแนวทางที่มันโอเคขึ้น ดีขึ้นนะคะ ต่อ ต่อชีวิตเราในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติมเนาะในสเต็ปแล้วก็ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวมนขอดูหน่อยว่า เรื่องราวหรือว่าแนวทางนะคะ ในความรักในความรู้สึก เนาะ เออ คนที่เขานะคะอยากหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนเก่าของคุณเนี่ยนะ ชาวธาตุดิน เรามาดูกันว่าคนคนนี้เขามีความคิดหรือว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ไพ่มีขึ้นพลังงานแบบไม้เท้า The Strength นะคะ มีพลังงาน The Devil มีพลังงานหนึ่งไม้เท้าเนาะ แล้วก็มีพลังงานสิบดาบ เป็นคนที่แบบเคยมีประเด็นกันแหละ อืม คนที่เคยมีประเด็นกัน มี passion เอ่อ มีความรู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างระหว่างกันและกันนะคะ เคยหนักเคยหน่วงกันมามากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มันมองว่ามันจะอยู่ในจุดที่เอ่อ เน้นในเรื่องของ The Strength เนี่ยมันรู้สึกว่าเป็นความมั่นคง เป็นแนวทางโอกาสทิศทางต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วมัน มันน่าจะเป็นอะไรที่พยายาม manage พยายาม control กันมามากๆเลยในสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าเขารอคอยการแบบติดต่อสื่อสาร เขารอคอยการติดต่อสื่อสารจากคุณ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยการติดต่อสื่อสารอยู่ก็ได้นะคะ อันนี้พลังงานที่ขึ้นมาเนาะในเรื่องของการส่งข้อความในเรื่องราวของ passion ความรู้สึกในเรื่องราวของโอกาสต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นทิศทางพลังงานของการแบบมุ่งมั่นตั้งใจอะ คือมนรู้สึกว่าพลังงานตัวตนเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะกับความผิดหวังความเสียใจหรือว่าความทุกข์ความเศร้าที่ผ่านมาความรักมันอาจจะค่อนข้างหน่วงต่อความรู้สึกนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับคุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างระหว่างกันและกันเนาะ ภาพรวมบรรยากาศความสัมพันธ์เนี่ยมนมองว่าก็มี passion มีความรู้สึกที่มัน มันโอเค มันดีต่อใจนั่นแหละ มันเป็นอะไรที่เป็นการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆค่ะ เขาน่าจะอยากเริ่มต้น อยากที่จะมาเป็นโอกาส เออ โอกาสเก่า อยากจะเป็นโอกาสใหม่ให้กับคุณแบบนี้ได้นะ หรือรู้สึกว่าในเวลานี้เขา เขารู้สึกถึงคุณ อืม ประมาณนี้นะ ชาวธาตุดิน รู้สึกขนลุกอะนิดนึง <laughs> อ่ะ โอเค มาดูกันต่อไปยังไงต่อ คนคนนี้อ่ะ เขามีความรู้สึกยังไงต่อคุณบ้างในช่วงเวลานี้นะคะ คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดินบ้าง คนที่เขาอยากจะเข้ามาง้อขอคุณคืนดีนะคะ ในช่วงเวลานี้เขาคิดหรือรู้สึกยังไงต่อคุณบ้าง ไพ่ขึ้นพลังงาน The Hangman Seven of Swords สิบไม้เท้านะคะ มีพลังงานสี่ไม้เท้าเนาะ ประมาณนี้ในสิ่งที่เกิดขึ้น ทิศทางพลังงานแนวทางโอกาสความสำเร็จ แล้วก็โอกาสของการวาง วางแผนในเรื่องของความมั่นคง วางแผนในเรื่องของ passion นะคะ การไปต่อการใช้ชีวิตต่างๆ คือมันรู้สึกว่าเขามองว่าคุณเป็นเป้าหมายที่ยากมาก อืม เป็นเป้าหมายที่ยากมากๆสำหรับเขา ถ้าเกิดว่าเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เขาต้องพยายามมากๆมากๆเลยที่จะไปถึงใจคุณนะคะ ค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่ที่ยากสำหรับเขาอยู่เหมือนกัน ทีนี้ทิศทางพลังงานมันมีจุดที่ได้นิ่งได้คิดได้ตัดสินใจเนาะ แล้วก็ เอ่อ เรารู้สึกว่าเขา เขาดูว่าคุณนิ่งมากในช่วงนี้ เออ ดูนิ่งแบบนิ่งเลย แล้วก็ อืม มนมองว่าคือเขามองคุณเนี่ยเป็นพลังงานในรูปแบบของความมั่นคง การต่อยอด ในทิศทางแล้วก็แนวทางต่างๆที่ ที่จะเกิดขึ้นน่ะนะคะ แล้วอย่างไรอีก มีพลังงาน passion ความรู้สึกความทุ่มเทอะ ความพยายาม ความทุ่มเท การที่มัน มันมีความรู้สึกว่า เออ เขาเดาใจคุณไม่ถูก ไม่รู้ว่าในสิ่งที่เขาเห็นหรือว่าในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้มันคือความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่แท้จริงของคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม แต่ในพลังงานเขาอะมนว่ามีคนอยากที่เขาจะลงหลักปักฐานกับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ อันนี้พลังงานที่ขึ้นมามันก็จะประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าถ้าในส่วนของนะคะ การ take action หรือว่าคนคนนี้เขาทำอะไรมาแสดงออกให้ชาวธาตุดินได้รับรู้ได้เนี่ย เขาจะ how to เข้ามาง้อคุณด้วยวิธีการไหนบ้างนะคะ มาดูกัน ไพ่ขึ้น The Hermit นะคะ มีพลังงาน สองถ้วยนะ สิบดาบ สิบดาบนะคะ แล้วก็มีพลังงาน ห้าดาบเนาะ โอ้ เหมือนว่าก็เคลียร์ใจกับอะไรที่มันหนักมันหน่วงนั่นแหละ เออ เคลียร์ใจกับพลังงานที่มันหนักหน่วงทางความรู้สึกนะคะ ปลดล็อก healing คือต้องปลดปล่อยพลังงานตรงนี้ให้มันเป็นอิสระมากขึ้นนะคะ ก็ให้เวลาคุณได้คิดนะคะ ให้เวลาคุณได้ตัดสินใจ แล้วก็มนว่าเขาก็จะทำอะไรในรูปแบบที่ตัวคุณเองจะรู้สึกว่าพึงพอใจพอสมควรนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทิศทางพลังงานเป็นอย่างไรอีก มนขอดูในส่วนของแนวโน้มนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะ สำหรับคนที่เขาจะหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนเก่าของคุณเนี่ย ดูว่าตัวคุณไม่ไม่ได้โฟกัสมากเหมือนเมื่อก่อน แต่ตัวคุณก็ปล่อยให้เขาได้พยายามได้ทุ่มเทอะค่ะ มันก็มีจุดที่เป็นการเตรียมความพร้อม คุณเองก็เตรียมใจ เตรียมความรู้สึกของตัวเองเอาไว้เนาะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าไปแบบโฟกัสจนเกินไปประมาณนี้นะคะ มนขอดูหน่อยว่าไพ่อยากบอกหรือว่าให้คำแนะนำอะไร อืม ไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรกับชาวธาตุดินบ้าง ไพ่บอกว่าเปิดใจได้แหละ ก็เป็นกัลยาณมิตรกันได้ คุณจะออกเดทก็ได้นะ หรือว่าคุณจะ เอ่อ คบกับเขาเป็นเพื่อนแบบคีปกันไว้ก่อนแบบเนี้ย แล้วก็เรียกว่าดู ดูแนวทางของความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นแล้วกันว่ามัน มันมีทิศทางในการที่จะไปต่อหรือว่าไปในเวที่แบบ มันโอเคต่อกันได้ไหมนะคะ อืม เปิดใจได้ เริ่มต้นได้ คือคีปกันไว้ในชีวิตได้ แล้วก็ออกเดทได้นะ มีโมเมนต์ มีช่วงเวลาดีๆ เกิดขึ้นร่วมกันได้ คือไม่ต้อง ไม่ต้องเครียดหรือซีเรียสอะไรจนเกินไป ก็คบกันไปแบบสบายๆ เป็นเพื่อน เป็นคนที่ให้คำปรึกษากันก็ได้นะคะ อ่ะ เรามาดูลัคนาราศีกันนะ มีชาวกรกฎนะคะ ชาวมีน กุมนะ แล้วก็สิงห์นะคะ ประมาณนี้นะ เห็นไหมเอ่ย โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ